สวัสดีค่ะ แคร์รอตค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แคร์จะมาแชร์ประสบการณ์ การสอบเข้ารับราชการทหารอากาศ EP สอง ค่ะ ซึ่งใน อี พี นี้นะคะ แคร์ก็จะแชร์ประสบการณ์การสอบสัมภาษณ์ของกองทัพอากาศนะคะ ว่าโดนคำถามอะไรบ้าง แล้วแนวทางในการตอบคำถามของแคร์เนี่ย แคร์ตอบไปว่าอะไรถึงได้ติดเป็นตัวจริงนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ค่ะ แล้ววันที่เราไปสอบสัมภาษณ์นะคะ เราก็จะได้กระดาษมาเขียนประวัติของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ประสบการณ์ต่างๆ จะได้เขียนความสามารถพิเศษด้วย ให้คิดเอาไว้ว่าความสามารถพิเศษของตัวเองคืออะไร ควรเป็นความสามารถที่เราแสดงให้เขาดูได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องสอบสัมภาษณ์เนี่ย ให้เคาะประตู สาม ครั้ง น็อกน็อกน็อก แล้วก็พูดว่า ดิฉัน นางสาว ขออนุญาตเข้าห้องสอบสัมภาษณ์ค่ะ ให้พูดด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็ง ฉะฉาน ชัดเจน แล้วก็ค่อยเปิดประตูเข้าไปในห้องสอบสัมภาษณ์ ที่สอบมานะคะ ก็จะเจอกรรมการ สาม ท่านค่ะในห้อง อย่าเพิ่งนั่งนะคะ กรรมการเชิญให้เรานั่งเนี่ยเราค่อยนั่งนะคะ คำถามแรกที่แคร์ได้นะคะ คือการแนะนำตัวเองค่ะทุกคน กรรมการพูดกับแคร์ว่าคุณอยากให้ผมรู้จักคุณแบบไหน ก็ให้แนะนำตัวมาแบบนั้น เออ ทีนี้แคร์ก็เลยแนะนำตัวเองอ่ะชื่ออะไรอายุเท่าไหร่จบการศึกษามาจากที่ไหนทำงานอะไรมาบ้างนะคะ ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่มาสอบเนี่ย แคร์เป็นคนที่เกรดไม่ดี แคร์ก็จะชิงบอกไปก่อนเลยว่า จากใบประวัติจะเห็นว่าเกรดไม่ได้ดีแต่ว่าสมัยเรียนเนี่ยได้ทำงานพิเศษไปด้วยทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย เพราะฉะนั้นการเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยช่วยให้ตัวเราเนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้น และแคร์ก็จะสรุปว่าจากประสบการณ์ที่ได้ทำมาทั้งหมดที่ได้สั่งสมมาทั้งหมดเนี่ยทำให้ดิฉันเชื่อว่าดิฉันจะสามารถเป็นทหารอากาศที่ดีได้ เออ ก็ประมาณนี้นะคะคำถามที่สองนะคะ ทำไมถึงอยากเป็นทหารอากาศเนาะ เพราะว่าแคร์เนี่ยสอบในกองทัพอากาศนะคะ แคร์คิดว่าคำถามนี้คือเป็นคำถาม basic เวลาที่เราไปสมัครงานไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะต้องถามว่าทำไมถึงอยากจะร่วมงานในองค์กรของเขาเนาะ ต้องเตรียมคำตอบไว้ว่าเพราะอะไรที่มันเป็นแรงจูงใจของเรา อย่างแคร์เนี่ย แคร์ก็ตอบไปว่าเราเห็นบุคลิกภาพ เราเห็นลักษณะของทหารอากาศแต่ละนายแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าดูเท่จังเลย ดู smart จังเลย เราอยากใส่ชุดยูนิฟอร์มแบบนั้น ต่อให้เราไม่สามารถขับเครื่องบินได้เนี่ย เราก็ยังอยากเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศอยู่ดี เออ
I believe I can fly.
คำถามที่สามนะคะ แนวทางในการทำงาน ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ย ตำแหน่งที่เราไปทำงานเนี่ย ถ้าสมมติเราเจอปัญหา เราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตำแหน่งของแต่ละคนเนาะ สมัครในตำแหน่งไหนนะคะ ค่ะ แล้วคำถามต่อมานะคะ ถามว่าเป็นทหารเงินเดือนน้อยนะ ไหวหรอ อะไรประมาณเนี้ย แคร์ก็ตอบไปว่าแคร์ไม่เคยตีตัวเองเป็นมูลค่า แต่แคร์จะคิดว่าแคร์ทำคุณค่าให้องค์กรนั้นๆ หรือให้สังคมนั้นๆได้มากเท่าไหร่นะคะ เงินเดือนเราอาจจะน้อย แต่ถ้าเราให้คุณค่ากับตัวเองว่าเราสามารถทำอะไรให้กองทัพอากาศได้บ้าง ให้กับสังคมได้บ้าง ในตำแหน่งที่เราเข้ามาในการเป็นข้าราชการทหารนะคะ เราก็จะมีคุณค่ามากๆเลย เพราะฉะนั้นไม่เคยตีตัวเองเป็นมูลค่าว่าเราจะต้องหาเงินได้เท่าไหร่ แต่ตีตัวเองเป็นคุณค่ามากกว่าเนาะว่าเราสร้างคุณค่าให้สังคมได้มากขนาดไหนนะคะ อ่า ต่อมา คำถามต่อมานะคะ ถามว่าการเป็นทหารอากาศที่ดีเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วคุณคิดว่าคุณสามารถเป็นทหารอากาศที่ดีได้ไหม อืม แคร์ก็ตอบไปตามความคิดของเราเนาะว่าทหารอากาศที่ดีเป็นยังไง แล้วเราก็บอกว่าเราเชื่อค่ะ เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถเป็นทหารอากาศที่ดีได้ ทีนี้ทุกคนกรรมการก็บอกว่าคำว่าดีของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
คำว่าดีของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ก็จะมีนิยามลักษณะของทหารอากาศที่ดีนะคะ สามข้อ ซึ่ง แคร์ตอบไม่ได้ คือแคร์จำไม่ได้ แคร์อ่านแล้วด้วยความตื่นเต้นหรืออะไรก็ตามทำให้เราจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้แคร์ก็จะตอบไปว่าไม่ทราบจริงๆค่ะ ขอโทษด้วย ต้องขออภัยจริงๆ จำไม่ได้จริงๆ แล้วกรรมการก็แบบหืมจริงๆหรอ แค่สามข้อเองนะ จำไม่ได้หรอ แคร์ก็ไม่ได้จริงๆค่ะ แคร์จะบอกทุกคนว่าไม่ว่าเราเจอคำถามไหนนะคะ ที่เราตอบไม่ได้ ให้เราบอกว่าไม่ทราบค่ะ จำไม่ได้ บอกไปเลย อย่าไปแถ อย่าไปพยายามที่จะตอบ เพราะว่าถ้าตอบไปแล้วมันเป็นการที่แบบเป็นการแถค่ะ เขารู้ เราไม่ได้จริงๆอ่ะ เราก็บอกเลยว่าเราไม่ทราบ แล้วเราจะไปหาข้อมูลไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ภายหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วคำถามต่อมานะคะ ถามว่าถ้าหากยศของเราเนี่ย ยศตำแหน่งของเราอะนะคะ มันตันน่ะ มันไปได้ไม่ไกลเนี่ย จะโอเคไหม ก็สมมุติว่าแค่สอบเข้าไปในสัญญาบัตร ถ้าสมมุติได้แค่ร้อยเอกหรือว่าเรืออากาศเอกอย่างเงี้ย จะโอเคหรือเปล่า ข้อต่อมาก็โดนถามว่าการมองตัวเองในกองทัพอากาศ เออ อีกห้าปี อีกสิบปี หรือว่าเป้าหมายสูงสุดในการทำงานในกองทัพอากาศเป็นยังไงนะคะต่อมาก็คล้ายๆกันค่ะ ข้อต่อมาก็จะโดนถามว่าแล้วเป้าหมายสูงสุดในชีวิตคืออะไร เอออย่างแคร์แคร์ก็ตอบไปว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตคือการใช้ชีวิตให้มีความสุข ด้วยความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้คิดคำตอบที่สวยหรูอะไร ก็จะตอบไปตามความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอบไปว่าการใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ เพราะว่าต่อให้เราจะประสบความสำเร็จขนาดไหน ถ้าเราไม่มีความสุขมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย และความสุขของเราเป็นยังไงเราก็อธิบายไปนะคะที่แคร์โดนคำถามมาก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่ไปสอบในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยโดนคำถามเกี่ยวกับการเมือง ซึ่งแคร์ไม่ได้โดนนะ เออ แต่ก็จะมีคนที่โดนคำถามเกี่ยวกับการเมือง เพราะว่าอาจจะทดสอบเรามีทัศนคติทางการเมืองแบบไหน ก็ให้ทุกคนเตรียมคำตอบไปกันเนาะ แค่จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการสอบสัมภาษณ์คือเราต้องพูดจาให้ฉะฉานอยากให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามั่นใจในตัวเองเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีออร่าออกมาเลยว่าเฮ้ยคนนี้นี่แหละเหมาะกับตำแหน่งนี้ คนนี้นี่แหละเหมาะที่จะเข้ามาเป็นทหาร เมื่อไหร่ที่มั่นใจเนี่ยมันจะส่งผลไปทั้งทางบุคลิกภาพของเราทางสีหน้าทางแววตา เพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวเองค่ะ ทุกครั้งที่แคร์ไปสอบตั้งแต่ข้อเขียนนะ ตอนที่แคร์นั่งทำข้อสอบอยู่ใน Impact อยู่ในฮอลล์เยอะๆอะหันไปทางซ้ายทางขวาทุกคนสอบตำแหน่งเดียวกับเราหมดเลยอะแล้วตำแหน่งเนี้ยรับแค่คนเดียวนะ รับหนึ่งอัตรา แคร์ก็คิดเสมอว่าฉันนี่แหละคือหนึ่งในนั้น รับคนเดียวฉันน่ะคือคนนั้น แล้วพอไปสอบสัมภาษณ์มั่นใจแบบนี้นะคะ เขาต้องเลือกเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอบคำถามให้ฉะฉานนะคะ สีหน้าแววตาให้มีความมั่นใจแล้วก็ยิ้มเอาไว้ไม่ว่าจะเจอคำถามที่เครียดหรือว่าตอบไม่ได้ขนาดไหนอยากให้ทุกคนยิ้มรับเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันก็แสดงออกได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รับได้ทุกสถานการณ์ รับความกดดันได้ใจไม่เสียนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่อยากจะเป็นทหารนะคะ
แคร์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเตรียมตัวสอบไม่ว่าจะเป็นสังกัดไหนนะคะ หากใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือ inbox มาได้ที่ Facebook และ Instagram ตามนี้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ